หลังจากตอนที่แล้ว ที่มีปีศาจทำลายประเทศไทย ช่วยด้วย ปีศาจตัวนั้นมันน่ากลัวมากๆ เพื่อน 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 โอ้ย ไม่ ฉันบินได้นี่ ฉันต้องไป ที่รัสเซียเพื่อไปบอกหมีณที่รัสเซีย หมีอยู่ไหน
อะไร
เฮ้ย เป็นอะไรบ้าง
ฉันอยู่นี่
เป็นอะไรบ้างไหม
ไม่เป็นอะไรบาดแผลนิดเดียว
ช่วยด้วยเฮ้ยเสียงใครอะช่วยด้วยช่วยด้วยเหมือนได้ยินเสียงมาทางนี้นะ ช่วยด้วย
ไหน
ในนี้อะ
โอ้ทีวีนี่เอง
ขอบคุณมากที่ช่วยฉันหน่อย เดี๋ยวฉัน ไปพักก่อน เดี๋ยวฉันช่วย
ไป
ฉันจำได้ฉันพบยามาเอายาไปกินก่อน
นายว่าหมีอยู่ตรงไหนอะ
ฉันจำได้นะตอนนั้นนะฉันเล่นเกมอยู่ที่บ้านกับหมีแล้วก็หมีตัวนั้น แล้วก็มันมีระเบิด อะไรก็ไม่รู้มันมาตุ้ม และฉันก็กระเด็นไปตรงนั้น ส่วนหมีฉันไม่รู้ว่าแกเห็นไหมอะ
ฉันก็เห็นแวบๆนะเมื่อกี้ฉันมองอยู่ว่ามันหล่นที่อยู่ใต้หินใหญ่
หินไหนเหรอ
หินตัวนี้
ไหนเราลงไปหาตรงอื่นก่อนก็ได้นะตรงนี้ไม่น่าจะมี ไป ทีวีเดี๋ยวนาย ไปฝั่งนู้นนะ โอเค
และส่วน นายไปอยู่ฝั่งนี้นะและส่วนฉันอยู่ด้านบนโอเคไหม
โอเค โอเค
อยู่ไหนจ๊ะ
เฮ้ยอยู่ไหม
ช่วยด้วย
สวัสดี เอาเริ่มเลย
ช่วยด้วยเสียงใครอ่ะ ช่วยด้วยเสียงใคร
เฮ้ยได้ยินเสียงเหรอ
เสียงมาจากด้านขวา
เดี๋ยว ไปดูทีวีกัน เอ้ยใครอยู่ไหม
ช่วยด้วย
สวัสดี
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<coughs> เหมือนได้ยินเสียงไอใครนะ
ช่วยด้วย
เฮ้ยอยู่ในนี้หรือเปล่า ไหนลองเปิดดูสิ
ช่วยด้วย
เฮ้ยนั่นมันหมีนี่
ช่วยด้วย
จำฉันได้ไหมฉันคือพี่นายเอง มันเขาไม่หายใจนะ
หาไม่พบเลยอ่ะโอเค
มันเขาไม่หายใจเลยมานี่เร็ว
เฮ้ยเจอหมีแล้วเหรอ
ใช่เดี๋ยวเราต้องปั๊มหัวใจก่อน
อ๋อ หน่อยลองดิเฮ้ยมันหายใจแล้ว ฮะเหรอ
สวัสดี
หวัดดีหวัดดี
ทำไมฉันเดินไม่ได้ฉันโดนหินทับ
อ๋อ
ฉันจำได้ฉันเล่นเกมกับทีวี แล้วทีนี้มันก็มีระเบิดอะไรอ่ะฉันจำไม่ได้
ระเบิด อะไรนะทีวีระเบิดอะไรนะ ที่อยู่ด้วยนะ
รัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญ
เอ่อ
และฉันเห็นนายอ่ะปลิวไปอยู่ที่ลูกหิน
<coughs> แล้วหมีชมพูหายไปไหน
ฉันก็แลไม่เห็นอ๋อฉันรู้นะ มันปลิวไปถึงรัฐมันปลิวไม่ถึง
อยู่ไหน
ประเทศไทยอ่ะมันอยู่ที่ลำทับ
อ๋อ ไม่น่าจะใช่มั้งฉันเคยไปหลายรอบแล้วไม่น่ามีโอเคอะไรอ่ะ
อยู่ที่ลำทับเนี่ย ไอหมีตัวนั้นอ่ะ
เฮ้ยใบอะไรอ่ะ
เฮ้ย เอ้ย
นี่มันข่าวจากประเทศอเมริกานี่ เดี๋ยวฉันแปลให้นะ ในวันนี้เป็นวันที่ 23 สิงหาคม 2568 ในเวลานี้มีคนตายหนึ่งคนที่ไม่มีชื่อแต่ตัวเป็นสีชมพูเป็นหมีเฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ที่อเมริกาเหรอ เอาฉันไม่รู้อ่ะอ๋อเมื่อกี้ฉันเห็นแฝด
นี่ลองไปหาน้องเขาที่เพราะว่าฉันจำได้ว่าน้องเขามาแล้วโดนระเบิดไปเลยอ่ะแบบ
อ๋อ อะไร อะไร
เป็นอะไรไหมอ่ะโดนระเบิดอ่ะ
เดี๋ยว โดนครับแต่บาดแผลที่ปากเยอะมาก
โอเคไปพักก่อนมาดูตรงนี้
นายมี ที่ ยาแผลไหมไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวฉันไปเอาที่ประเทศไทยให้ไหม
ได้
นับ1 ถึง 10ในฉันไปเอาให้
1 2 3 4 5 1
อยู่ไหนเนี่ยนี่ไง
2 3 4 5
เฮ้ย
6
ปีศาจมันมาแล้วไปก่อน
9 ขอบคุณครับ
ทีนี้เราจะทำยังไงดี
เรามีแค่5 คนนะ
เราว่าเราต้อง พักที่นี่ก่อน หาอาหารมากิน ได้ไหมแบบนั้น
ได้ไปหาดิ เผื่อตอนมืด
เราต้องแยกย้ายกันไปหานะ
หาเนื้อหมาไหม
ไม่รู้เหมือนกันเราต้องไปหาก่อน
โอเคไป อย่าหยุดก่อนนะ ทีวีไปอยู่ฝั่งนู้นกับหมีเอ้ยทีวีไปอยู่ฝั่งนู้นกับหมีส่วนฉันกับ หมีอยู่ฝั่งนู้นส่วนจิงโจ้ไปอยู่ด้านบนโอเคไหม
ได้
โอเค ไหนนะ
ไม่มีเลยตรงนี้
เอ้ยเจอหมาตายด้วยเจอหมาตายด้วย สองตัวเลย
เฮ้ยเจอมาเหรอ
เจอแล้วสองตัว
ไป
เยอะมาก ทุกคนฉันเจอเนื้อหมา
มาแล้วมาแล้ว
อยากมากิน ย่างหมากันไหม
กินกิน
โอเคมาย่างกัน กินด้วย
เฮ้ยมันจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะ
รีบแอบกันเลยมา
เอฟไม่ได้เราเอฟไม่ทันแล้วเลย มันระเบิดมันมาแล้วระเบิดจะมา